หลายคนนะคะก็สงสัยนะคะ แล้วก็อยากจะเปิดใจทานผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะ เรียกได้ว่านะคะผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้กระแสมาแรงมากๆนะคะ แล้วก็ใครที่ได้เปิดใจลองทานเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุน มึนงง ไมเกรน ตึงที่คอบ่าไหล่ มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรง เดินโคลงเคลง หรือภาวะน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ เพียงแค่ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ของเราตัวนี้นะคะ อาการดังกล่าวนะคะ เรียกได้ว่านะคะเห็นผลลัพธ์ไปมากๆ แต่หลายคนนะคะก็นะคะยังลังเลนะคะ แล้วก็กลัวว่าจะมีผลกระทบต่อร่างกายหรือเปล่านะ วันนี้นะคะปุ๊กนะคะจะมายืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัว KO ของเรานะคะ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้วยสารสกัดเข้มข้นนะคะ สกัดจากธรรมชาติ 100% ค่ะ และของเรานะคะ ปลอดภัยมีอย.ค่ะทุกคนนี่นะคะ ใครที่สั่งซื้อไปสังเกตได้เลยนะคะอย.จะระบุอยู่ด้านหลังนะคะ ทุกคนมีอย.นะคะ รับรองและมีฮาลาลอิสลามทานได้อะนะคะ มั่นใจแล้วใช่ไหมคะว่าของเราเนี่ยผ่านการรับรองนะคะ ฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรื่อง จะมีผลกระทบต่อร่างกายใดทั้งสิ้นและที่สำคัญนะทุกคนจะบอกว่าเขาทานกันทั้งประเทศมั่นใจได้เลย รีบทานค่ะ สินค้า KO ของเรานะคะ 1 กล่องจะมี 30 แคปซูลวิธีการทานให้ได้ผลชัดเจน หลายคนก็โทรมาสอบถามนะคะ ทานแบบไหนถึงจะหายไวนะ แนะนำแบบนี้เลยที่ แนะนำลูกค้าทั่วประเทศทานวันละ 2 แคปซูลนะคะ ก็คือเช้า 1 เย็น 1 หลังอาหารค่ะสำหรับเซตทดลองทานนะคะ ที่เห็นผลชัดเจนว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนตึงที่คอบ่าไหล่มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงนะคะ ภายใน 60 แคปซูลนะคะ ประมาณ 2 กล่อง อันนี้ 1 กล่องมันจะมี 30 แคปซูลนะทุกคน ซึ่งเซตโปรโมชั่นนะคะ 60 แคปซูลจะมีส่วนลดด้วยนะทุกคนอะใครมีอาการดังกล่าวไม่ต้องลังเลแล้วนะคะ บอกเลยตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดที่เข้มข้นมากทานน้อยเห็นผลไวสุดๆเลยและที่สำคัญเลยนะคะ ทุกคนปลอดภัยมีอย.จ้า